เอี้ยงครับนู่นนู่นน้ำไปเล่นน้ำลูกนู่นนู่นไปกินข้าวไปลูกไปเร็ว เก็บอะไรกินลูกเก็บอะไรกิน ย่าง โอ้โหเดี๋ยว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 หันมาดูด้วยนี่คือใครนอนเนี่ยใครนอน ใครนอนโอ้โห ข้าวกล้องนอนบนผ้าชุบน้ำ ไปที่ลูกไปเอี้ยงไปร้อนไปอาบน้ำไปลูกไปนู่นน่ะไป นู่นโอ้โหใครนะไอ้ข้าวนึ่ง เอาเอาเอา จิกอะไรจิกอะไร จิกอะไรเร็วๆ จิกอะไร มาหาแม่มาขึ้นมือมาเออโอ้โห ขึ้นมือ มันมีอะไรนะปากอะลูกมีอะไรนะปาก มีอะไรอ่าปาก ร้อนไหมลูก ไปกินน้ำไปร้อนไปกินน้ำนะข้าวนะลูกไปลุกลงลงสิลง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 จากแขนแม่ดิ เออนี่ข้าวเนี่ย กินปะข้าวอ่ะ กินไหม จะกินก็กินในน้ำนะลูกเอียงอาบน้ำไปลูกมาเร็วๆนี่หนูนี่น้ำลูกไปอาบน้ำไป อาบน้ำไปลูกไปร้อนลูกอ้าปากกันลูกไปอาบน้ำไปลูกไป เร็วๆสิลูก ไม่อาบใช่ไหมน้ำอ่ะ ไม่อาบ ใช่ไหม ไปอาบน้ำไปลูกไป